สวัสดีครับ วันนี้ช่างหนุ่มมาทำกุญแจรีโมทสมาร์ทคีย์นะฮะ เป็นระบบกดสตาร์ทของ TOYOTA CAMRY นะฮะ เดิมลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วตัวนี้นะฮะทำสำรองไว้ 1 ชุดนะครับ กันกรณีหายหมดนะฮะ ค่าใช้จ่ายสูงมาก อันนี้เราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ มา test ระบบดูนะฮะ ล็อก กดล็อก วางรีโมทนะครับ เอาตัวเก่าไว้ข้างนอกนะฮะ ไว้ข้างนอกแล้วนะครับ กดเหยียบเบรก สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ จบงานสนใจทำกุญแจรีโมทสมาร์ทคีย์ทุกรุ่นสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวไป test ระบบเปิดฝากระโปรงหลังดูนะฮะ ดับเครื่อง test ระบบสมาร์ทนะครับ ใส่กระเป๋านะฮะ ล็อก กดล็อก เปิดฝาโปรงหลังนะฮะ โอเค จบงานนะครับ สนใจทำกุญแจรีโมททุกรุ่นสอบถามได้ครับ